ตอนที่ แปด ความภาคภูมิ ฝูงชนเร่งร้อนถอยระยะห่างออกมาสร้างช่องว่างให้พวกเขาเพียงพอเพื่อต่อสู้ จักรพรรดินีและข้าราชบริพารเฒ่าก็หาได้ขัดขวางแต่อย่างใด พวกเขาล้วนมั่นใจในตัวฉินเทียนอี้กันทั้งสิ้น ฉินเทียนนี้ครอบครองเส้นวิญญาณถึงสี่ อีกทั้งยังได้รับทรัพยากรสำหรับการฝึกฝนมานานหลายปี แน่นอนว่าย่อมต้องแข็งแกร่งกว่าฉินหยุนในทุกด้าน องค์ชายสี่ล้มในหมัดเดียวเลย หนึ่งในชายวัยกลางคนสวมใส่ชุดเกราะสีดำกล่าวออก เขาคือแม่ทัพหยวน บิดาของหยวนหยานหยิง ซึ่งหยวนหยานหยิงก็ขืนข้างกายเขาเช่นกัน อี้เอ๋อหลังจัดการมันได้ ข้าจะมอบรางวัลเป็นเม็ดยาปราณวิญญาณยี่สิบเม็ด จักรพรรดินีร่วมวงเผยสายตาเย็นเยียบเป็นประกายโหดเหี้ยม นางกล่าวเช่นนี้ต่อฉินเทียนอี้เพื่อให้จัดการฉินหยุนอย่างราบคาบ ทางด้านเหล่าข้าราชบริพารเฒ่าต่างก็คาดหวังจะได้เห็นฉินหยุนบาดเจ็บหนักและพ่ายแพ้เช่นกัน พวกเขาล้วนเผยรอยยิ้มแด่ชัยชนะนี้ล่วงหน้ากันแล้ว ฉินเทียนอี้มีดีกว่าฉินหยุนทุกตรง ด้วยการสนับสนุนจากจักรพรรดินีและข้าราชบริพารเฒ่า เขาจึงได้รับทรัพยากรการฝึกฝนมากมายพร้อมทั้งมีพื้นฐานแน่นกว่าฉินหยุนอย่างไม่อาจประเมิน เพราะเหตุนี้ทุกคนในที่นี้จึงเชื่อใจเขาอย่างไม่มีข้อสงสัย เช่นนั้นให้ข้าเป็นกรรมการในการแข่งขันครั้งนี้แล้วกัน ในเมื่อเป็นการแข่งขันย่อมไม่อาจหลีกเลี่ยงความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต หากเป็นเช่นนั้นจงอย่าได้โทษอีกฝ่าย หยางฉีเย่หาได้เข้าห้ามทัพไม่ นี่คือโอกาสที่นางจะได้พิสูจน์ถึงพื้นฐานของชินหยุน เมื่อนางพบว่าชินหยุนและชินเทียนอี้พร้อมแล้ว นางจึงโพล่งเสียงดังออกว่าเริ่มได้ ถึงตอนนี้ชินเทียนอี้เริ่มเป็นฝ่ายโจมตีก่อน ก้าวเท้านั้นมั่นคงและรวดเร็วยิ่ง นี่ประหนึ่งสายลมหอบพัดพาเข้าหาชินหยุน ด้วยความสามารถระดับนี้ตั้งแต่ยังเยาว์ ผู้อาวุโสหลายคนต่างลอบพยักหน้าภูมิใจ ชินหยุนสายตาเสมือนอินทรีจับจ้องฉินเทียนอี้เมื่ออีกฝ่ายพุ่งเข้าหา พร้อมกันนี้เขาเริ่มรวบรวมพลังปราณขณะเตรียมใช้เคล็ดวิชาระเบิดปราณ สมกับเป็นบุตรของจักรพรรดินี ถึงกับมีพื้นฐานหนักแน่นตั้งแต่วัยเยาว์เพียงนี้ ลมหายใจสงบ ก้าวเดินมั่นคง ความสงบจะนำพามาซึ่งผลลัพธ์ อนาคตเขาต้องเป็นใหญ่เป็นโตได้แน่ ดูเหมือนองค์ชายเทียนอี้จะเหนือกว่าฉินหยุนบุคคลไร้ยางอายทุกด้าน เมื่อฝูงชนพบเห็นเคล็ดวิชาเคลื่อนไหวของฉินเทียนอี้ พวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวชมเชยกันออกมา หลังชินหยุนพิการไป ตลอดห้าปีล้วนถูกละเลย ไม่มีใครเข้าสนับสนุนแต่อย่างใด ไม่นานมานี้ได้ยินว่าทะลวงขอบเขตมาได้เพราะเม็ดยาช่วยเหลือ เช่นนั้นคงไม่มีเคล็ดวิชายุทธใด ความพ่ายแพ้นี้ไม่ต้องสงสัยแล้ว ท่านพ่อ พี่เทียนอี้นั้นแข็งแกร่ง แข็งแกร่งยิ่งกว่าข้าด้วยซ้ำหยวนหยานหยิงหัวเราะคิกคัก ดวงตาของนางตอนนี้เปี่ยมด้วยความนับถือหมดใจ แน่นอนการตัดสินใจของพ่อดีเสมอมา ย่อมไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใดที่พ่อให้ลูกแต่งงานกับเขาแม่ทัพหยวนกล่าวยกยอทั้งรอยยิ้ม วันนี้ชินหยุนคงไม่มีชีวิตรอดแล้ว ชินหยุนย่อมได้ยินคำกล่าวของแม่ทัพหยวน หยวนหยานหยิงเคยได้รับการรักษาโดยอดีตมหาอุปราช แต่เพื่อเอาอกเอาใจต่อจักรพรรดินี ทั้งบิดาและธิดาถึงกับลืมเลือนความช่วยเหลือครั้งนั้นจนหมดสิ้น เมื่อฉินเทียนอี้พุ่งเข้าหาชินหยุน อีกทั้งยังได้ยินคำกล่าวชมไม่ขาดปากจากฝูงชน มันก็อดไม่ได้ที่เขาจะหย่อนความระวังเพราะความได้ใจ เมื่อเห็นว่าชินหยุนเพียงแต่ยืนนิ่งไร้การเคลื่อนไหวที่เต็มไปด้วยช่องโหว่ เขายิ่งรู้สึกเดียดฉันท์มากขึ้น ทางด้านชินหยุนพลังปราณที่รวบรวมมาชั่วระยะเวลาหนึ่งเปี่ยมแน่นในแขน พลังปราณของขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่สี่นั้นแข็งแกร่งและหนาหนักกว่าครั้งก่อนที่ต่อสู้กับอีกฝ่าย เพียงแค่พลังนี้ก็เพียงพอให้หมัดของเขาสั่นเล็กน้อยขณะรอปล่อยออก ตึกตึกตึก เสียงฝีเท้าฉินเทียนอี้รุกคืบเข้าหา และขณะที่ใกล้ถึงตัวชินหยุนนั้นเอง ความเร็วกลับยิ่งเพิ่มมากขึ้นกว่าที่เป็น เขาปรากฏต่อหน้าชินหยุนแทบในพริบตา คลื่น พลังปราณของชินเทียนอี้ทะลักออกจากหมัดพร้อมเสียง ฟูบดังขึ้นพร้อมพุ่งเข้าปะทะใบหน้าของชินหยุน ด้วยการโจมตีไหลลื่นนี้เพียงพอให้ทุกผู้คนอุทานด้วยความชื่นชม ในทางตรงกันข้ามชินหยุนหาได้ขยับแต่อย่างใดไม่ สิ่งนี้ยิ่งทำให้ผู้คนมองเขาอ่อนแอยิ่งขึ้น ตุบ ใบหน้าของชินหยุนรับแรงปะทะรุนแรง ศีรษะเอียงไปด้านหนึ่ง เลือดนั้นกำลังหลั่งออกจากมุมริมฝีปาก เขาไม่ได้คิดขยับเพื่อหลบ เขาเพียงใช้ใบหน้ารับหมัดหนาหนักของชินเทียนอี้ องค์ชายเทียนอี้เร็วมาก ชินหยุนไม่มีจังหวะให้หลบ อ่อนแอเกินไปแล้ว คนผู้หนึ่งร้องอุทานขึ้น เมื่อเห็นว่าโจมตีได้สำเร็จ ชินเทียนอี้ลอบยินดี เขามองที่หยวนหยานหยิงทั้งรอยยิ้มภูมิอกภูมิใจ และชั่วขณะนี้เอง ร่างของชินหยุนกระตุกขณะกระดูกส่งเสียงลั่นกรอบ พลังปราณที่เขารวบรวมเป็นเวลานานกำลังทะลักไปที่หมัด มันกำลังเกิดขึ้นเป็นแรงระเบิดที่รุนแรงขุมหนึ่ง ขณะที่ฉินเทียนอี้ตระหนักว่าตอบสนองก็สายเกินไปแล้ว หมัดของชินหยุนหวดออกประหนึ่งสายฟ้าฟาดพร้อมพลังปราณที่สร้างคลื่นลมหอบหนึ่ง หมัดที่รวดเร็วราวสายฟ้ารุนแรงนี้ปะทะกับหน้าท้องของชินเทียนอี้ดังกึกก้อง ชินเทียนอี้เมื่อโดนโจมตีเข้าจึงต้องร้องออกอย่างน่าสังเวช เลือดกระออกมากองหนึ่งเต็มปาก เขาคุกลงกับพื้น มือนั้นทำได้เพียงแต่กุมท้องเอาไว้ ทันทีหลังจากนั้น ขาของชินหยุนหวดเข้าใส่ประหนึ่งสายลมฟาดฟัน สิ่งนี้คือลูกเตะที่ตัดผ่านอากาศเสยเข้าที่คางของชินเทียนอี้อย่างไม่ปราณี อาก ชินเทียนอี้กรีดร้องเจ็บปวดขณะล้มกลิ้งกับพื้นก่อนหมดสิ้นสติไป ชินหยุนชนะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ